อ้าวถอดได้เฉย
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพามาลื้อ มาลื้อ กากบาทกันครับ เปลี่ยนกากบาท รถไถ เอ่อเป็นกากบาทเพลาขับครับ อาการที่ อาการที่เจอครับ ตอนขับไปมันเสียงดัง เหมือนเฟืองรูดนะครับ ก็ ตอนแรกคิดว่าเป็นชุดของเฟืองท้ายพัง ใจหายหมดเลย เดี๋ยว ก็เลยมา มาดูใต้ท้องรถนะครับ ก็เลย เห็นว่าน่าจะเป็นกากบาทมันรูดหรือเปล่า ตอนนี้ก็ลูกน้องกำลังถอดอยู่ครับ ก็เห็นว่ามันรูดนะครับ ถอดเพลาออกมาแล้วครับ เดี๋ยวไปดูเพลากันครับ ก็ถอดออกมาแล้วครับ เพลา เพลาขับนะครับ
ตายแท้
ก็ ฝั่งไหนว่ารูด อ๋อ ตัวนี้เป็นเพลาขับ เพลายาวครับ เพลายาวไม่ได้รูด เพลาที่รูดจะเป็นเพลาสั้น ตัวที่ กำลังถอดอยู่ครับ ตัวนี้เป็นตัว
ยางที่แกบอกจะมีกระตังเก็บอยู่นะแต่แกไม่ใช่
นี่ฮะ ตัวที่ติดอยู่กับตัวตุ๊กตาคานหน้านะครับ ตัวนี้ที่รูดก็เป็น กากบาท ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ดูฟันมันรูดด้านใน ตอนแรกคิดว่าเป็นชุดเฟืองท้าย
ง่ายดอกประเดียนมันเป็นบัตร
เสียวหมดเลยครับ ไม่รู้ว่าจะหมดเท่าไหร่ถ้าเป็นชุด ชุดเฟืองท้ายชุดขับโฟวินนะครับ
ใช่แค่นี้พอ
อาการก็
กดใช้ได้เด้
พอเข้าเกียร์โฟวินไปมันก็ดัง มันก็จะดัง
แกไปบ้านแกไม่
กึกนะครับ โอ้ยบอกไม่ถูก
ดูดอก
เออกึกกึกกึกแล้วรถก็จะแรงตกครับ พอขับ เปลี่ยนมาเป็น ขับเพลาเดียวก็ พอวิ่งออกจากสวนได้
อยากโก
แต่ก็ยังไม่สบายใจว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่ ก็ เลยมา ลองถอดดูครับ ก็เห็นว่า เป็นเป็นเฟืองของ ของกากบาทตัวนี้ครับ มันรูด
ไอ้ก็เซเว่นนะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูมันรูดครับ
เซเว่น
นี่ครับ
ไม่เป็นไรนี่ที่ไหนทำไง
นี่ครับเป็นเฟืองเฟืองตัวนี้ครับ รูด คู่กับเพลาตัวสั้นที่เป็นฟันตัวผู้ครับ ตัวนี้ฟันตัวเมียที่รูด เห็นไหม ฟันรูดหมดเลยครับ ฟันของ ตัวกากบาทนะครับ เป็นเขาเรียกอะไร เพลายอยหรือเปล่า ยอย ยอยกากบาท รูดครับ ตอนนี้กำลังถอดอีกตัว ตัวเพลาครับ สงสัยจะต้องเอาไปต่อครับ ตัดต่อเอาครับ เบิกศูนย์น่าจะหลายตังค์ ครับ
ถ้า ถ้า
เดี๋ยวผมให้ดูครับ ตุ๊กตาตัวติดกับ ติดกับชุด ชุดเกียร์ครับ
มีคน
แคบหน่อยครับ ดูยาก นี่ฮะถอดแล้วครับเพลาตัวหนึ่ง แล้วก็ ตรงนี้ อีกตัวหนึ่ง ที่มีเพลา
นี่ก็ เอ็ม เค แบบ
แย่เข้ามาครับ ตัวนี้ถอดไปแล้วครับ ตัวนี้ครับที่รูดกำลังจะถอด
เขาจะคิดตามหาเอ็ม
นี่ก็ถอดเพลา คานหน้าอยู่ครับ โอ้ยแคบ แคบหน่อยครับ กำลังถอดคานหน้าครับ
อ่าเรียบร้อย
หล่นออกมาแล้วครับ เพลาโอ้ อือ
นะครับ
เห็นไหม นี่ตัวรูด ออกมาแล้วครับเพลา เพลาขับตัวหน้า รูดครับ
มีกิฟมุ่นหมดเลยกิฟ
เดี๋ยวไปเปลี่ยน หมุนนะ
อืม
เดี๋ยวไปตัดต่อเอาครับตอนนี้ นี่ตอนนี้ก็ยังดีอยู่รอบก่อนผม รอบก่อนผมเพิ่งเปลี่ยนไปครับ เฟืองเดยหมู เฟืองเดยหมูกับบายสีครับ ชุดนี้หมดไปสี่พันกับห้าพันครับ
ว่าไปเอา กระบะตรงไหนมาดู
เกือบห้าพัน
กระบะล่าง
ใช้ของเบิกศูนย์เลย
กระบะล่างพร้อมแปลงเนาะ
นี่ ชุดนี้มาไถยังไม่เสร็จเลยเหลือห้าร่องก็ เจออีกแล้วครับ เพลาเพลาขับ
วันเด็กตกฝาน่ะ
ฟันเพลาขับ
เมื่อวานได้สามโลกว่า
นี่ก็เดี๋ยวเอาไปเข้าลงกลึงครับ
เอ้าแกไม่ได้ทำงานเหรอ
ตัดต่อ
พี่แดงไม่ได้ทำงาน
ไปซุกเองเด้
ตัดต่อให้เสร็จ
อ๋อ
ก็เอามาประกอบอีกไม่รู้จะกี่บาท
ก็นั่นเด้ของ
เดี๋ยว
ตกใช่ไหมนี่
ผมมาอัปเดตให้ดูครับว่า
พูดมันแล้วไปแป๊บเดียวจะเขามานอน
ว่ามันจะเท่าไหร่
แต่ก็ลูกนี่แหละ
เอาแปลงมาดา
นี่ครับถอดไปแล้วครับ
เออว่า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 
ถอดไปแล้วครับ ก็อาการที่เจอครับ ที่อาการที่เริ่มเป็นนะครับ คันเกียร์คันเกียร์
แมวขวดน้ำมันมาให้ได้ล่ะ
ตัวคันเกียร์โฟวินนะครับ
เดี๋ยวขวดน้ำมันมาดู
ที่เข้าเกียร์โฟวิน
ขวดน้ำมันก็อยู่นั่นแหละ
มันจะเด้งเด้งครับ เข้าไปมันก็จะขับไปรถมันก็ไอ้คันเกียร์ก็จะสั่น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 ดิ้นดิ้นนะครับ สังเกต เอ้ย มันเป็นอะไรผิดปกติ พอไถไถไปสักพักหนึ่ง เริ่มมีเสียง เริ่มมีเสียงเหมือนรูดนะครับ ฟันรูด ก็ ก็ ใจหายหมด ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ อาการนะครับเล่าให้ฟัง เผื่อเพื่อนๆคนไหนเจอครับ เราไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงอะไร ก็ลองมาดูตัวนี้ครับ ชุด ชุดเพลาขับนะครับ ก็ลองมาดูเผื่อเพื่อนๆคนไหนเจออาการเหมือนผมนะครับ เป็นชุดเพลาขับ ก็ลองมาถอดดูครับ
ได้รีเอาไป
ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็
เอาเฮ้ย
มอเตอร์ไซค์
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องเอาไปลงกลึงละ
ว่ามันด่วนๆ
ถ้า
กำลังเดินเอามาให้
เพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เผื่อ คลิปนี้มันมีประโยชน์ กับ
เออนั่นแหละเขา
เพื่อนๆคนอื่น
มันสุกแล้วประเดี๋ยวมันกินให้
ที่เจออาการแบบผมแล้วไม่รู้ว่ามัน
แบ่งแล้วอันนั้นมันสุกไงมันสุก
เกิดจากอะไร ก็ลองมาดูครับ
ตะกร้าน่ะ
เพลาขับ
ไปบ้านนี่
กากบาทแตกครับ
บวชเนาะ ฮะ
สบายใจหน่อย โล่งใจหน่อยแล้วครับ ที่ไม่ใช่ ที่ไม่ใช่โดนไอ้นี่ครับ โดนพวกเฟืองท้ายอะไรพวกเนี้ย เบาหน่อย ถ้าโดนพวกเฟืองท้ายนี่หนักเลย คลิปนี้ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ไปเรื่อยๆ
ขอบคุณครับเพื่อนๆครับ
ถ้าอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ซื้อ